ครับผม สุขสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้จะนำพาพี่น้องนะครับ ขึ้นไปเลาะโคกเลาะป่านะครับ ไปหาหน่อไม้ไร่นะครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่ามื้อนี้การหาอยู่หากิน การหาเก็บ การหาหักหน่อไม้ไร่ จะได้หน่องามจะหมานหรือบ่หมานจั่งใด เดี๋ยวไปเจอกันที่โคกหน่อไม้ครับ ครับผม เปิดรายการมื้อนี้ด้วยหน่อไม้หน่องามนะครับ จุดนี้สามหน่อนำกันนะครับผม นี่หน่อแรกครับ หน่อใหญ่หน่องามอยู่นะครับ งามๆครับ แล้วก็หน่อสั้นอีก มีจิ้มเอานะครับ ผมถนัดมีดนะครับ บางคนอาจสิว่าคือบ่เสียมมา วันนี้รู้สึกว่าจะสั้นเกินนะครับ มันเอายังบ่ได้ เอาหน่อยาวนะครับ นี่ได้สองหน่อ ก็ถือว่างามอยู่นะครับผม เติมกันไปเรื่อยครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม หน่อหนึ่งครับ พอได้ไปต้มครับ หน่อยาวนะครับ เอาเฉพาะส่วนปลาย แต่มันหักยาวนะ ค่อยฮ้อนเอาทีหลังนะครับ ส่วนปลายยังสามารถกินได้อยู่ครับ พี่น้องครับ หน่อนี้มีจอมปลวก ปลวกเฮ็ดฮังใส่นะครับ ปลวกเฮ็ดโพนใส่ งามอยู่นะครับ เดี๋ยวหักเอาเลยครับ หน่องามครับ สองหน่อนะครับ หน่อยหน่อหนึ่ง ก็หน่อด้านในอีกครับ หน่อหนึ่งครับ มดหลายๆนะครับ มดแดง งามครับ หน่อหนึ่งครับ หนึ่งหน่องามครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ หน่อสั้นๆนะครับ หน่องามครับ หน่องามครับ แล้วก็หน่อสั้นอีก ถือว่ามีหน่อพอให้ได้หาอยู่นะครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อสั้นครับ หน่อยาวนะครับ หักยาวแต่ว่าก็สิได้ส่วนปลายนะครับ หน่อหนึ่ง แล้วก็อีกหน่อหนึ่งครับ ก็ยาว ไปฮ้อนเอานะครับ หน่อน้อยๆนะครับ แต่ก็งามอยู่ สองหน่อ หน่อครับ นี่ก็ถือว่างามอยู่นะครับ ในตุงอ่อนๆพอดีเลย หน่องามเลยครับ หน่อยาวครับ หน่อหนึ่งงามๆครับ หน่อนี่นะครับ กินยาว นี่ต้นไฟนะครับ ถือว่างามอยู่ครับ หน่อยาวในส้นปลายนะครับ หน่อยาวครับ ส้นปลายได้อยู่นะ หน่อหนึ่งครับ งามๆเลยนะครับ อีกหม่องหนึ่งครับ หนึ่งหน่อ สองหน่อครับ หน่อที่สาม จุดนี้ได้สามหน่อนะครับ หน่อยาว เอาไปหัก เอาไปตัด เอาไปท่อน เอาไปฮ้อนเอานะครับ ถือว่างามอยู่ อีกหน่อหนึ่งสั้นๆ นะครับ มดคันก็หลายหลาย นี่กำลังงามเลยครับ ก็หน่อยาวครับ ขึ้นไป อันไหนอีกครับ หน่อกำลังยาว งามๆ นะครับ หน่อหนึ่งเติมกันครับ หน่อกำลังงามนะครับ หน่อหนึ่งครับ โอ้ ดินบ่ได้หลาย แต่ก็งามครับ หน่อหนึ่งครับ หนึ่งหน่อนะครับ ไปเติมกันไปเรื่อยๆ ด้านนี้ก็อีกหนึ่งหน่อ นี่สับไปแล้วครับ หน่อแงมงามนะครับผม ต้มแซ่บๆ นะครับ หน่อใหญ่ๆ นะครับ ยาวๆ ในส่วนที่อ่อนอยู่ตามบ้องอยู่นะครับ สิบ่หน่อใหญ่ก็ได้อยู่นะครับผม พอได้ไปต้มอยู่ครับ สองสามหน่อนะครับ ด้านในอีกหน่อหนึ่ง ในในอีกครับ นี่หน่อน้อยไป เดี๋ยวจะไป นี่สามหน่ออยู่ครับ งามๆ หน่องามครับ อีกหน่อหนึ่งครับ อีกสองหน่อครับ สั้นๆ กับหน่อเริ่มยาวแล้ว หน่อยาว ส่วนปลายนะครับ พอได้อยู่ครับ ทางปลายนะครับ ก่อนนี้ นี่คือหน่อยาวนะครับ เกิดอะไร หน่อหนึ่งครับ เกิดอองกอเลยนะ หน่อหนึ่งครับ ส่วนปลายนะครับ แล้วก็ด้านในอีกหน่อหนึ่ง หลายอยู่นะครับ เอาอีกจักหน่อหนึ่งนะครับ เป็นหน่อส่งท้ายรายการ ในหลายแล้วนะครับ หน่องามนะส่งท้าย ตอนนี้เตรียมถุงไผ่แล้ว บ่มีหม่องใส่แล้ว ส่วนนี้ก็จะไปฮ้อนไปตัดออก ส่วนที่บ่เอานะครับ หน่อยาวก็จะเอาเฉพาะส่วนปลาย เดี๋ยวไปลุ้นกันในช่วงท้ายครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าได้หน่อไม้หลายแล้วนะครับ ก็จะพอ แล้วก็จะเดินทางลงจากภูนะครับ แล้วก็จะไปฮ้อนหน่อไม้งามๆให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันในช่วงท้ายครับ ครับผม ตอนนี้ก็ฮ้อนหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คำว่าฮ้อนอธิบายก่อนเนาะนะครับ ฮ้อนก็คือการตัด ตัดส่วนที่บ่ต้องการออกนะครับ บ่ว่าสิเป็นตัดทั้งต้นทั้งเหง้านะครับ หรือว่าตัดทั้งปลาย ตัดถิ่มนะครับ นี่คือส่วนที่ตัดออก ส่วนที่ฮ้อนออกมาแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่บ่เอานะครับ เบิ่ง อันนี้คือส่วนที่บ่เอานะครับ นี่ แม่นเบิดนะครับ นี่ ทั้งปลายทั้งต้น ส่วนที่ใช้ประโยชน์บ่ได้นะ เพราะว่ามันแข็ง กินบ่ได้นะครับ บัดทีนี้มาเบิ่งส่วนที่จะเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ฮ้อนออกมางามๆแล้วนะครับ หรือว่าตัดออกมางามๆแล้ว ตัดต้นตัดปลายออกนะครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับผม วันนี้ก็ถือว่าได้ต้มแย่ๆอยู่ครับ ต้มหม้อแย่ๆอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้หลายคือทางอื่นเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็พออยู่พอกินนะครับ ก็ถือว่าเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ บ่ได้เอาหลายนะครับ เอาส่ำที่จะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้นะครับ ก็คือเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ได้เอาไปขายนะครับ ก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายขี้เหร่ สำหรับการหาหน่อไม้ไร่มื้อนี้นะครับ ป่าเก่านะครับ ป่าที่สองนะครับ ป่าเก่าของคลิปก่อนๆ <laughs> เพราะว่าผมหาคลิปแรกนะ คือเป็นป่าแรกนะครับ มันป่าบ่ใหญ่ แต่ว่ามาป่านี้เป็นป่าใหญ่นะครับ ก็ถือว่ามีหน่อพอให้ได้เก็บอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY เบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทุกการติดตามรับชมรายการ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทา เงินคำกำแก้วให้เหลือใช้ ให้มีได้หลายกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด ไปแล้ว สวัสดีครับ